ใช่ตอนช่วงตอนช่วงแรกก็คือว่า <coughs> เราหนักไง
อืม
เราหนักวันหนึ่งสี่เครื่องสี่เครื่องแล้วก็เราต้องมีการยก คือบอกบอกเลยตัวนี้เป็นรุ่นแรกของตัวแรกของผมเลย แล้วก็แล้วก็ผมก็เข้าไป train ที่ศูนย์นะนะ ก็คือ
อ๋อ
ตัวนี้มันลมมันพุ่ง พี่รู้สึกว่าว่าว่ามันพุ่งดี รู้สึกว่าเย็นฉ่ำใจไหม
เย็น นี่ไง
รู้สึกว่าเย็นไหมเย็นทับใจนะ
ทับใจ
และสำคัญเนี่ยข้างในเนี่ยมันมีระบบสวิง
อืม
คือมันไม่ใช่ว่ามันตรงอย่างเดียว มันจะสายซ้ายขวา แต่ถ้าเกิดตัว เจ พี เอ็กซ์ เนี่ย บางทีผมว่าถ้าเกิดพี่ซื้อ เจ พี เอ็กซ์ มาผมว่ามันจะแรงเกินไปสำหรับพี่
อืม
เพราะลมมันจะอัดคุณพี่มากเกินไป มันก็เหมาะ เจ พี เอ็กซ์ มันเหมาะเหมาะสำหรับ กว้างๆมากเกินไปฮะถ้าเกิดว่าคุณพี่เป็นจอ
ว่างหน่อย อันนี้ห้องแคบ
แต่ เจ พี เอ็กซ์ ก็ดี
อ่า
เจ พี เอ็กซ์ ติดลบติดลบสิบเจ็ดเอ้ยติดติดลบสิบองศา
เขาบอกว่าเป็นเอ่อพัดลมไอแอร์เคลื่อนที่ที่ดีที่สุด
เออ
ว่างั้น
ก็ก็ว่ากันไปนะครับ
<laughs>
ก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของการสวิงด้านในนะครับ
อ๋อ
แล้วดีไซน์ผมเลยบอกว่าเมื่อเช้านี้ผมก็ไม่รู้อะไรมาก มันเป็นรุ่นใหม่ก็เลยเข้าไปหาลูกพี่นิดนึงให้เขา train ให้นิดนึงนะ เขาบอกว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรระบบระบบอะไรซับซ้อนกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ แต่ที่มันดีกว่าคือรู้สึกว่ามันดีกว่าคือว่าลมมันพุ่ง
คุ้มกว่า
ลมมันพุ่งกว่า
แล้วการใช้งานเราก็ไม่จำเป็นต้อง
ใช่
ทำกันทั้งห้องก็ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่เอาแค่แค่อัดแค่ว่าในระยะที่ลมคุม
ใช่เวลาที่เรานอนน่ะ
มันออกแบบ ใช่ใช่ครับเอ่อมันออกแบบดีไซน์มันจะคล้ายๆกับ เจ พี เอ็กซ์ แต่ว่า ลมรู้สึกว่ารุ่นนี้ลมมันจะมันแรงกว่า
อืม
กว่ารุ่นที่แล้ว
ค่ะ
รู้สึกได้เลยว่ารุ่นนี้ลมมันแรงกว่ารุ่นที่แล้ว เนาะแล้วก็ โหมดการทำงานมีทั่วไปสวิงเหมือนกับนี่ก็มีโหมดสวิง มีบวกอุณหภูมิเร่งอุณหภูมิลบอุณหภูมินะ แล้วก็มีเรื่องของสวิงสำคัญคือมันมีเรื่องของสวิงนะครับ
อืม
อันนี้กดอีกทีมันจะหยุดสวิงนะครับ
อืม
กดอีกทีมันจะสวิง
อืม
ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของการปรับ speed พัดลมอ่าเดี๋ยวเราลองมาปรับ speed พัดลมดู
อืม อันนี้คือ ปรับเพิ่มขึ้นเป็นสอง
อ่าใช่ เห็นไหมรู้สึกว่ามีมิติ
อ่า
อันนี้รู้สึกว่าจะเบาลงใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ medium
อืม
อ่าอันนี้ high อ่าใช่ถูกต้อง เอ่อสำคัญสำคัญสำคัญคือเรื่องโหมดเนี่ย ผมก็มันจะมีโหมด cool dry นะครับ แล้วก็โหมดแฟนแล้วก็โหมด auto นะครับ
อืม
ก็ผมแนะนำใช้สภาวะอย่างนี้ก็ใช้ cool ธรรมดาเรื่องเหมือนกับเหมือนกับแอร์เหมือนกับแอร์ทั่วไปครับในส่วนของรีโมทนะ
ทั่วไป อืม
แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะมีส่วนของรับใบรับประกันก็เขียนนะครับเขา on-site onsite ถึงบ้านคุณพี่ คุณพี่ไม่ต้องเหนื่อยยกเครื่องมาให้เขา ศูนย์ AMENA เขาโอเค แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เป็นไงจ๊ะตัวเล็กอุ้ยกลัวกัดอุ้ยเย็นเย็น
ไม่กัดไม่กัดไม่กัดพี่ไม่กัดเป็นหมาใจดี
เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำเอาละดูแล้วก็เบื้องต้นก็ก็ดีครับดีตัวนี้ดี
ใจดีแต่ขี้ตื่น อืม ดีมากเลย
ดีนะ โอเค
ดีมากเลยอืมสบายยังกันทั้งแม่ทั้งลูก
จบหนึ่งจ็อบ ดีครับ